คุณเคยเป็นไหมครับ พอกดอัดปุ๊บสมองโล่งทันทีปั๊บเลย หรือพอเห็นหน้าตัวเองในหน้าจอแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขินจังไม่อยากจะลงคลิปแล้วเพราะว่าอาจจะเขินกลัวพูดผิด กลัวคนอื่นตัดสิน หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่หล่อหรือว่าไม่สวยพอ แต่สิ่งที่ฉัตรอยากจะพูดในวันนี้ก็คือวิธีปลดล็อกตัวเองให้มั่นใจขึ้น ที่จะทำให้คุณกล้าพูดหน้ากล้องได้ทันทีหลังดูคลิปนี้จบ ก่อนอื่นเลยฉัตรคิดว่าทุกๆคนเนี่ยมีความกลัวกันอยู่แล้วฉัตรเองตอนที่เริ่มพูดหน้ากล้องเนี่ยก็มีความกลัว เพราะว่าฉัตรก็ไม่ได้พูดหน้ากล้องเก่งมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นกับดักที่มันขวางเราเอาไว้อยู่เนี่ยมันคือความคิดของเราเอง ความกลัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่ฉัตรจะแชร์เนี่ยมันคือการ shift mindset ของเราก่อน ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเรื่อง the spotlight effect ใช่ไหมครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนดูเขาไม่ได้เข้ามาดูเพื่อจับผิดเราขนาดนั้น แต่เขาอาจจะเข้ามาด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจของเรา หรือประโยชน์ที่เราจะให้เขาคนดูอาจจะโฟกัสแค่นี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆที่เรากังวลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยก็ได้ ความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับทุกคน คุณจง talk to one person ให้คุณคิดว่าตอนนี้คุณกำลังเล่าอะไรบางอย่าง หรือว่าบอกสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับเพื่อนของคุณอยู่ แล้วความกังวลของคุณเนี่ยมันอาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ เรื่องต่อมานะครับมันคือเรื่องของ eye contact อันดับแรกเลยคือเลิกมองหน้าจอ flip screen เพราะว่ามือใหม่หลายๆคนเนี่ยอาจจะประหม่าใช่ไหมก็อยากจะเห็นหน้าตัวเองตลอดเวลาก็จะมองที่หน้าจอ ซึ่งเอาจริงๆฉัตรว่ามันก็เป็นทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าพูดหน้ากล้องมานานแล้วก็ตาม อย่างในช่วงแรกๆของคลิปนี้เนี่ยฉัตรก็มองหน้าจอ flip screen นะทุกคน แต่วิธีที่จะทำให้คุณมั่นใจได้เร็วขึ้นเนี่ยคือให้มองที่รูของเลนส์กล้องนะครับเพราะมันจะช่วยให้ตาของคุณอ่ะมันไม่ลอยไปลอยมา เรื่องต่อมาก็คือตั้งกล้องในระดับสายตาของเราพอดี ไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไปครับ มันจะทำให้ดูเนี่ยรู้สึกว่าเป็นมิตรเข้าถึงได้ง่าย อันนี้เนี่ยมีผลมากๆนะครับ สมมุติว่าคุณตั้งกล้องต่ำเกินไปเนี่ยแล้วตัวคุณมันอยู่สูงใช่ไหมกล้องมันเหมือนจะเสยตัวเราขึ้นมาเนี่ยใน feel ของคนดูเนี่ยจะรู้สึกว่าคนดูอยู่ต่ำต้อยกว่า แต่ถ้าเราตั้งกล้องสูงเกินไปเนี่ยตัวคนพูดเนี่ยจะรู้สึกว่าต่ำต้อยกว่าคนดูนะครับ อันเนี้ยมันก็หลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งด้วยนะ ทีนี้ฉันมีเทคนิคง่ายๆครับเวลาในการตั้งกล้องเนาะในปัจจุบันน่ะไม่ว่าจะกล้องมือถือหรืออะไรก็ตามอ่ะมันสามารถเปิด grid ได้นะครับทุกคนหรือเรียกว่า rule of thirds เส้นขีดๆนะครับแล้วก็แบ่งเป็น เก้า ช่อง อันนี้เนี่ยเรียกว่า rule of thirds นะวิธีง่ายๆเลยคือให้ตัวเราเนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วก็ให้เส้นขีดๆเนี่ยมันขีดผ่านบริเวณสายตาของเราพอดีนะครับ เท่านี้มุมกล้องของคุณก็จะ balance ง่ายๆแล้ว เรื่องต่อมาครับคือ energy แล้วก็ voice เวลาที่คุณอยู่หน้ากล้องเนี่ยพลังของคุณอาจจะต้องมากกว่าปกติ คือมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ที่เวลาเรามานั่งหน้ากล้องแล้วเนี่ย ตอนที่เราพูดแรกๆเนี่ย energy มันอาจจะมาเนาะ แต่ถ้าคลิปของคุณมันยาวแล้วคุณพูดไปเรื่อยๆอะ energy ของคุณมันจะ drop ลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องดึงตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ใส่ energy เข้าไปเพิ่มนะ อาจจะใส่ไป หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้คนดูเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์และเทคนิคต่อมาครับ ก่อนที่เราจะพูดเนี่ยให้ลองยิ้มไว้สัก สาม วินาทีแล้วค่อยพูดนะ เช่น สมมติคุณกำลังจะเริ่มพูดและคุณก็ยิ้มก่อน โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปอะไรก็ว่าไป เทคนิคนี้เนี่ยมันเป็นการหลอกสมองของตัวเราเองนะครับ ซึ่งมันช่วยให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูเป็นมิตรกับคนดูมากขึ้นด้วยนะ และอย่าลืมเว้นจังหวะหายใจนะครับ ไม่ต้องพูดเร็วจนเกินไป คือเราสามารถเว้นจังหวะหายใจหรือว่าจะเว้น dead air ไว้ก็ได้ ในบางเรื่องที่เราแบบชวนคนดูคิดตามเนี่ย เราอาจจะหยุด เพื่อให้คนดูคิดตามก็ได้ มันก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ต่อมาคือเรื่องสคริปต์ครับ ฉัตรคิดว่าหลายๆคนที่พูดหน้ากล้องติดขัดเนี่ย อาจจะเพราะว่าไม่มีอะไรในหัวว่าเราจะพูดอะไร หรือบางทีเนี่ยเราลืมไปแล้วว่าเราจะพูดเรื่องอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นสคริปต์เนี่ยสำคัญมากๆ แต่สำหรับมือใหม่อ่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำสคริปต์ยาวๆ แล้วเราจะต้องจำได้ทุกอย่างนะครับ คุณอาจจะทำเป็น bullet point ไว้ก็ได้นะครับว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้นะ แล้วในเรื่องนี้เนี่ยเราจะพูดหัวข้ออะไรบ้าง คุณก็อาจจะทำเป็น bullet point ไว้ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจในเรื่องที่คุณจะเล่าก่อน พอเห็น bullet point อ่ะ คุณถึงจะเล่าเหตุการณ์นั้นๆ หรือว่าเนื้อหานั้นๆได้นะครับ และที่สำคัญเลยสำหรับมือใหม่หลายๆคน การพูดผิดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าเขินน่าอาย หรือว่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ สมมุติว่าเราพูดผิดขึ้นมาเนี่ย เราก็แค่หยุดตัวเอง แล้วก็กลับมาพูดใหม่ เพราะการตัดต่อช่วยคุณได้ครับ เรื่องสุดท้ายที่จะทำให้ทุกคนสามารถพูดหน้ากล้องและมีคลิปวิดีโอลงได้ง่ายที่สุดเนี่ย มันคือ Quick Setup ครับ คุณต้องทำให้การถ่ายคลิปของคุณเป็นเรื่องง่ายที่สุด เช่น คุณสามารถอัดคลิปได้ไวที่สุด โดยไม่ต้องมาเซตนู่นนี่นั่นให้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งสิ่งที่ฉัตรให้ความสำคัญเนี่ย ก็มีเรื่องภาพแสงแล้วก็เสียง แต่สิ่งที่ฉัตรให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยคือเรื่องเสียงนะครับทุกคน ทุกคนลองคิดตามนะว่าถ้าวิดีโอเนี่ยภาพสวยมากๆเลย มีวิวที่สวยงามมากๆ หรือเป็นคลิป how to ที่เป็นเรื่องที่คุณอยากรู้ แต่ปรากฏว่าเสียงฟังไม่รู้เรื่องเลย มี noise มีเสียงแอร์ เสียงรถ นู่นนี่นั่นดังเต็มไปหมด คุณฟังไม่รู้เรื่อง สุดท้ายคุณเปิดมาคุณก็จะเลื่อนหนีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายคลิปในห้องที่เงียบ เสียงไม่ก้องจนเกินไป หรือถ้ามีไมค์ wireless สักตัวหนึ่งอย่างอันนี้ไมค์ wireless เดี๋ยวนี้ก็ราคาถูกมากๆนะครับ แค่แบบหลักร้อยหลักพันก็สามารถเริ่มได้แล้ว การที่มีไมค์ก็ได้เปรียบ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็อาจจะยังไม่ต้องลงทุนซื้อนะครับ ใช้กล้องโทรศัพท์ของเรานี่แหละตั้งใกล้ๆ แล้วก็อัดคลิปตัวเองได้เลยนะ ส่วนเรื่องแสงเนี่ยฉันมองว่าแสงธรรมชาติเนี่ยก็เป็นแสงที่ดีที่สุดแล้ว และสิ่งสุดท้ายเลยที่ฉัตรอยากฝากให้ทุกคนแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ คือคลิปแรกของคุณเนี่ยมันจะแย่ที่สุดเสมอครับ และนั่นน่ะมันคือเรื่องดีนะครับ เพราะคลิปต่อไปของคุณน่ะมันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย แล้วกำลังมีแผนว่าจะเริ่มพูดหน้ากล้องจะเริ่มทำคลิป ฉัตรมีการบ้านหนึ่งอย่างครับ คือจากที่ฟังมาคุณชอบอะไรหรือว่าได้ข้อคิดอะไรจากในคลิปนี้บ้าง ช่วยคอมเมนต์บอกคนละหนึ่งอย่างหน่อยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบหก นี้เนี่ยฉัตรตั้งใจว่าจะปั้นช่องนี้เนี่ยให้ถึง หนึ่งแสน Subscriber ให้ได้นะครับ ฉัตรก็จะเอาเทคนิคดีๆ เอาความรู้ดีๆ มาแชร์ในช่องนี้อย่างสม่ำเสมอ ใครที่อยากส่งกำลังใจให้ฉัตรนะครับ ก็ ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอีก แล้วก็จะได้เห็นการเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย